ประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของ Safety Index Future เองเนี่ยยังคงมีความผันผวนระหว่างวันหลังจากที่ เมื่อวานเนี่ยก็ดีดตัวขึ้นไปแต่ว่า ยังไม่สามารถเหนือระดับประมาณ 989 จุด แล้วก็ปรับตัวลดลงมา ปิดทรงที่ระดับประมาณ 982.10 จุดสำหรับในส่วนของ S50U13 ตามทิศทางของ Set 50 ที่ยังทรงตัวอยู่ในกรอบประมาณ 980 ถึง 995 จุด ทั้งนี้เนี่ยก็ยังเห็นแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 ในส่วนของตลาดหุ้นบ้านเรา 820 ล้านบาท แต่ว่า ในส่วนของฟิวเจอร์เองเนี่ยก็ยังมีแรงขายออกมาอีกประมาณ 105 สัญญาเมื่อวานนี้ ดังนั้นเนี่ยภาพของนักลงทุนต่างชาติก็ยังดู ไม่ค่อยจะชัดนักในเรื่องของ การเข้าซื้อขายในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่าประเด็นสำคัญในเรื่องของแถลงการณ์ ของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสเนี่ยเมื่อคืน มีความเห็นในเชิงที่ จะยังคงแผนการลดขนาดของ QE ลงในปีนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ ยกเลิกในปีหน้า แต่ว่าดูมีความยืดหยุ่นมากขึ้นโดย แสดงความเห็นในเรื่องของ การที่จะดำเนินการในนโยบายต่างดังกล่าวเนี่ยก็ต้องขึ้นกับทิศทางของเศรษฐกิจที่ มีการฟื้นตัวตามที่คาดการณ์ก็ทำให้ ดูเหมือนว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัว เพิ่มขึ้นได้ในส่วนของตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าก็ยังคงต้องติดตามต่อในส่วนของแถลงการณ์ต่อ วุฒิสภาของประธานเฟดในคืนนี้ ซึ่งก็คาดการณ์ว่าก็น่าจะยังคงในเรื่องของ แนวโน้มที่มีการแถลงการณ์ออกมาเมื่อคืนนี้ ส่วน แรงเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการเองเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนโดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ ก็น่าจะเข้ามาเป็นปัจจัยที่ทำให้เห็นดัชนีเนี่ยดีดตัวขึ้นได้ใน ช่วงปลายสัปดาห์นี้อาจจะถึงในช่วงต้นสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ มองแล้วในส่วนของดัชนี Set 50 เองเนี่ยยังดูมีความผันผวนค่อนข้างมากเหมือนกัน แล้วก็ตัว S50U13 เองเนี่ยก็อาจจะยังไม่สามารถผ่านระดับ 989 จุดไปได้ง่ายนัก ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนจึงเน้นเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบ 972 ถึง 989 จุดไปก่อน แต่ถ้าสามารถเบรก ขึ้นไปได้ ก็สามารถจะลองตามไปได้ หรือว่าถ้าหลุดระดับ 972 จุดลงมา สามารถเก็งกำไรในฝั่ง short ตามลงมาอีกครั้งได้เหมือนกัน มองแนวรับถัดไปที่ระดับ 966 แล้วก็ 955 จุด ส่วนแนวต้านเนี่ยมองที่ระดับ 994 แล้วก็ 1,008 จุด ส่วน Gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มก็น่าจะปรับตัวร่วงลงตามทิศทางของราคาทองโลก หลังจากที่ไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญที่ระดับ 1,300 เหรียญขึ้นไปได้ โดยในส่วนของเฟดที่ออกมายืนยันในเรื่องของแนวโน้มจะมีการปรับลด QE ลง แต่ว่ามีความยืดหยุ่นในการที่จะเข้าไปดำเนินการดังกล่าวเองเนี่ย ทำให้นักลงทุนเลือกที่จะขายทำกำไรในส่วนของทองคำออกมา ประกอบกับในส่วนของกองทุน ETF ทองคำขนาดใหญ่อย่าง SPDR Gold Trust ก็ยังคง มีการปรับลดสถานะการถือครองทองคำลงอีก 1.5 ตันเมื่อคืนนี้ ทำให้สถานะการถือครองทองคำปัจจุบันอยู่ที่ระดับ 936 ตัน ก็เป็นระดับต่ำสุดในรอบ 4 ปี ยังคงเป็นปัจจัยที่เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำประกอบกับค่าเงินบาทก็แข็งค่าขึ้นมาใกล้ระดับประมาณ 31 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ในส่วนของตัว GFQ13 เองเนี่ย มีโอกาสจะปรับตัวลงทดสอบแนวรับที่ระดับ 18,750 บาท แล้วก็ถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงทดสอบระดับ 18,500 บาท ดังนั้นให้กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 19,100 บาท ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบขาขึ้นได้ต่อไป แม้ว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาเป็นแรงกดดันต่อการเคลื่อนไหวของ BRQ13 แต่ถ้าดูในส่วนของราคาทองคำโลกที่ มีการดีดตัวขึ้นเข้าใกล้ระดับ 109 เหรียญต่อบาร์เรล โดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่มีการรายงานออกมาจาก EIA เมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลง 6.9 ล้านบาร์เรล มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ ว่าจะลดลงประมาณ 2 ล้านบาร์เรล โดยทั้งนี้เนี่ยในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐก็ดิ่งลงแล้วกว่า 27 ล้านบาร์เรลในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ถือเป็นการดิ่งลงครั้งใหญ่สุดเป็นประวัติการณ์ประกอบกับในส่วนของความขัดแย้งในลิเบียเอง ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการส่ง ออกน้ำมันของลิเบียก็เป็นประเด็นที่เข้ามาหนุนทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์แล้วก็ช่วยจำกัด downside ในช่วงนี้ ยังมองว่ามีลุ้นจะขึ้นทดสอบระดับประมาณ 110 เหรียญได้ในวันถัดๆไป ดังนั้นสถานะ long BRQ13 ยังให้คงสถานะต่อไปได้เพื่อรอทำกำไรเมื่อกลับขึ้นไปทดสอบระดับ 3,400 บาท แต่ถ้าปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ 3,340 บาท ให้ทยอยปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ส่วน USD Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะ แกว่งตัวค่อนข้างผันผวน แต่ถ้าหลุดระดับ 31 บาทลงมาสำหรับในส่วนของ USD N13 มองว่าจะกลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short ได้ ทั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของ flow ของต่างชาติเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อแม้ว่าเมื่อวานก็เห็นการเข้าซื้อในส่วนของตลาดสหรัฐนี่ประมาณ 800 กว่าล้านบาท ส่วน ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยรับแถลงการของเฟดก็ยังคงต้อง ตามดูต่อในส่วนของคืนนี้ในเรื่องของแถลงการต่อวุฒิสภาจากประธานเฟดแล้วก็ในส่วนของการประชุม G20 ในช่วงวันที่ 18-20 นี้ว่าจะส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของดอลลาร์สหรัฐเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกอย่างไรบ้าง แนะนำถ้า ดีดตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือระดับ 31.10 บาทได้อีกรอบนึงเนี่ยสถานะ short ที่เปิดเอาไว้หลังจากหลุดระดับ 31 บาทลงมาคงต้องปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ